สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก้อยพาเข้าครัวอีกแล้วจ้ามื้อนี้จะเฮ็ดเป็นเมนูของหวานเนาะจะเฮ็ดเป็นคองแคงแก้วจ้าคองแก้วคองแคงแก้วแบบแห้งบ่ใส่กะทิเนาะวัตถุดิบก้อยก็มีจะเป็นคองแคงจ้าคองแคงสำเร็จรูปจะเอามาลวกแล้วก็มีบักพร้าวบักพร้าวขูด มีงาขาวงาดำงาดำก้อยหน่อยเนาะจ้าก็เลยงาขาวหลายแหน่มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือจ้าจ้าวัตถุดิบก้อยก็มีส่ำนี้เนาะอัตราส่วนเหมือนเดิมจ้ากะเอา จ้าเรามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้าทุกคนก่อนอื่นเราก็จะคั่วงาจ้า คั่วงาให้มันหอมเนาะ เพื่อจะเอาไปโรยหน้าขนมมันจะได้หอมๆนะจ้า เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆจนงาของเราเปลี่ยนสีเนาะจ้าแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ ก็เป็นอันใช้ได้จ้า จ้าทุกคนงาของเราก็ เริ่มหอมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะจ้า ใกล้จะใช้ได้แล้ว จ้าทุกคนงาคั่วของเราก็เป็นอันใช้แล้วแล้วก็ปิดไฟ พักไว้ให้มันเย็นเลยจ้าเฮ็ดขั้นตอนต่อไปต่อไปจ้า จ้าเราก็จะมาเฮ็ดในขั้นตอนของมะพร้าวกันนะจ้า ก็จะเอาเข้าเวฟเนาะ หรือไผจะสะดวกในการเอาไปนึ่งก่อนก็ได้จ้ะแต่ว่าก้อยจะเวฟเอา การเฮ็ดให้บักพร้าวของเรามันร้อนนี่คือการ เฮ็ดให้บักพร้าวบ่บูดง่ายนะจ๊ะ ก็จะใส่เกลือลงไป จักหน่อย จ้ะ ก็ขยำขยำนะเนาะ จ้ะ จ้ะก็จะเอา แผ่น แรป จะเอาเข้าอบนะจ๊ะ เพื่อบ่ให้บักพร้าวของเรามันแห้งเนาะ นี่ แล้วก็จะเอาเข้าไมโครเวฟประมาณนาทีนะจ๊ะครั้งละนาทีแล้วเราเอาออกมาเบิ่งเนาะ จ้าทุกคนตัวบักพร้าวที่เราเอาไปเวฟเนาะ ก้อยเวฟอยู่ประมาณสองนาทีนะจ๊ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะเอาไอ้ แผ่นฟิล์มปิดไว้คือเก่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปกันจ้าลวกตัวของแข็งกัน จ้ะเราก็จะมาต้มน้ำลวกของแข็งนะจ๊ะ จ้ะทุกคนน้ำของเราเดือดแล้วเราก็จะใส่ตัวของแข็งลงไปเลยนะจ๊ะ เราก็จะลวกไปจนตัวของแครงของเราใสสุกนะจ๊ะ คนนำจักหน่อยเพื่อบ่ให้ติดก้นหม้อเนาะ จ้าทุกคนตัวของแครงของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วเนาะ ต้มอีกต่ออีกจักนิดนึงจ้ะ จ้าทุกคนของแครงของเราก็ได้แล้วเราก็จะตักออกใส่ในน้ำเย็นเนาะ จ้ะ แช่ไว้ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันจ้า ทุกคนเราจะมาเฮ็ดในส่วนของงากับน้ำตาลเนาะก็ผสมงากับน้ำตาลลงไปใส่กันเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะจ้าเราจะมาเฮ็ดในตัวของคองแคงกันคองแคงที่ลวกแล้วเนาะ ได้ประมาณนี้จ้ะ จะมา จ้ะ นี่ก็มะพร้าว ก็ เผาลงไปคลุกเลยนะจ๊ะ ใส่สำนีก่อน จ้าทุกคนจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันจ้า ก้อยจะบ่โรยน้ำตาลพร้อมเนาะจ้าเวลาจะกินจึงโรยเอาเนาะ จะเฮ็ดให้ขนมเราบ่ บ่ไอ้เปียก จ้า จ้าทุกคน ไอ้ครองแครงแก้วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นจั่งใด น่ากินไหม จ้าทุกคนในครองแครงแก้วของก้อยก็เสร็จแล้วนะจ้าก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย